อยากเกิดในตระกูลสูง พุทธเจ้าบอกว่าให้ละความตระหนี่อันเป็นมลทิน อานิสงส์ห้าประการที่สมณะเข้าสู่บ้านเรือนของผู้ใด ที่ผู้นั้นจะได้ หนึ่ง การมีจิตเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าสู่ บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ ดังนั้นเวลานิมนต์ภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมไม่ต้องทำอะไรทำแค่ห้าอย่าง หนึ่ง ทำจิตเลื่อมใส สอง ลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะ ลุกลับกราบไหว้ แล้วให้ที่นั่งท่าน นี้เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง การอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ย จะได้สิ่งที่ตอบแทนมาคือตระกูลสูง ยิ่งเป็นผู้มีศักดาใหญ่ ในอีกพระสูตรหนึ่งจะบอกเป็นผู้มีศักดาใหญ่ นะ อันที่สามต่อมาคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ เมื่อละความตระหนี่แล้วจะจำแนกแจกทานตามสติกำลัง นี้เป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ ข้อสุดท้าย คือการได้ฟังธรรมะในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่